สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกท่าน เริ่มต้นปีดี เดือนนี้มีโชค อ้าว มาเลยนะครับ ถือว่าเปิดศักราชนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดูดีเลยแหละ อ่ะ ไปกันเลยครับ ก่อนอื่นกราบทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือว่าเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fastech ครับ แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษนะครับ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ไลน์ แอด Fastech Shopee Lazada NocNoc หรือกดที่ช่อง YouTube ก็สามารถช้อปปิ้งผ่านช่อง YouTube ได้เลย นี่ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับนะเดี๋ยวว่าจะขายน้ำพริกขายข้าวเกรียบบ้างนะ <laughs> นะ เออ ช่องทางนี้สนับสนุนกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ อีกทางช่องทางหนึ่งที่จะสนับสนุนนะครับ อ่า ใครสนใจเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ เปิดคอร์สออนไลน์ครับ สไตล์ปังสิบทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็น จัดไปเต็มระบบนะครับ รายละเอียดคอร์สนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เรียนกันทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง สอนสดแบบออนไลน์นะครับ สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ เป็นลิงก์ส่งมาให้นะ ใน ไลน์ของท่านในเฟซของท่าน แล้วก็กด กดลิงก์แล้วมันก็จะเข้าโปรแกรมเป็นวิดีโอคอลถ่ายทอดสดเลยนะครับ ก็มานั่งเรียนกันสามารถสอบถามตอบโต้ได้นะครับ อ่า เหมือนเรียนในห้องแต่อยู่คนละที่ เขาเรียกว่า video conference นะ หลักสูตร หก เดือนครับ เริ่มวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ไปจบกรกฎาคมเลยนะครับ หก เดือนเต็มๆนะครับ รายละเอียดปกติเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ปีใหม่ทั้งที เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็เริ่มเข้ามาได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหลักสิบอยู่นะครับ ก็มีมาเป็นสิบสิบท่านแล้วนะครับ ก็ไม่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 น่าเกิน ห้าสิบ นะ จะรับเพียงประมาณนี้ เพราะว่าจะได้ดูแลให้ทั่วถึงนะครับ ก็รีบกันเข้ามาแล้วกันนะ เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ติดต่อสอบถามก็ ไลน์ แอดโหราเก้าหนึ่งห้านะครับหรือเบอร์โทรตรงนี้ก็ได้แต่ว่า ไลน์ แอดเนี่ย จะดีกว่านะครับ ติดต่อมา ไลน์ แอดโหราเก้าหนึ่งห้าหรือใน คิว อาร์ Code ตรงนี้สแกนเข้ามาเลยนะครับแล้วก็สอบถามเรื่องมาเรื่องคอร์สเรียนนะครับ อ่ะไปกันเลยครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ถือว่าเป็นดวงจังหวะที่ดีเริ่มต้นปีมาเนี่ยแทบจะว่าเป็นจังหวะที่ มันจะมีติดขัดในช่วง หลังปีใหม่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวพอผ่านครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ย แหมเข้าสู่จุดเรียกว่าสวยงามบอกได้เลย เดี๋ยวเราไปทีละดวงทีละดาวเราจะได้เห็นภาพชัดเข้าใจ นะฉะนั้นเริ่มต้นมาอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดาวพุธเนี่ยสองมกราคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ยนะ เป็นดาวการเงินของท่าน มันย้ายจากภพนี้เข้าสู่ภพมรณะ อย่าเพิ่งตกใจอ่ะ กระดุมพระมรณะแปลว่าการเงินเนี่ย มันมรณะไปมรณะแปลว่าจากไป แปลว่าอะไรเสียเงิน อันนี้แน่ๆ กระดุมพระมรณะยังไงซะก็ต้องทายแบบนี้ มีค่าใช้จ่ายซึ่ง แม่มันก็น่าจะ ปกติไหมล่ะ ต้นปีเนี่ย มันมีโอกาสใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยซื้อของนู่นซื้อของนี่ ธรรมดาแต่บางท่านอาจจะ มีรายจ่ายเงินก้อนใหญ่ก็ได้เช่น ครบรอบปีต่อภาษีต่อประกัน นะ ค่าเบี้ยประกันชีวิตค่ากองทุนค่าอะไรต่างๆนะมันเหมือนบางคนเขาตั้งไว้สิ้นปี ต้นปีอะไรลักษณะแบบนี้เป็นรอบของการจ่ายแล้ว บางคนทุกค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมามารุมมาตุ้มเอาช่วงเดือนธันวามกราเนี่ย ใช่ไหมบางคนจ่ายปลายปีบางคนจ่ายต้นปีมันก็จะเป็นธันวามกราเนี่ยช่วงนี้แน่นอนเป็นช่วง ก็ต้องทายตรงๆครับว่ากระดุมพระมรณะแปลว่าเสียเงิน เงินนะมันจ่ายออกไปแต่ แต่นี่อย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะ ข้อดี นะจะบอกว่า มันไม่ได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีแต่ว่าดูแล้วอ่ะมันไม่ใช่เป็นการเสียเงินไปแบบเสียเปล่า หรือเสียเงินไปโดยแบบใช่เหตุ คือดาวพุธเนี่ยมันอยู่บ้านดาวพฤหัสครับ ทีนี้ดาวพฤหัสอยู่ไหนมาอยู่กับตัว แสดงว่าเงินที่ใช้จ่ายออกไป มันคือใช้จ่ายเพื่อตัวท่านเอง เข้าใจไหม เช่นอะไรง่ายๆซื้อของ ซื้อข้าวของเครื่องใช้สินค้าอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่ เป็นเงินจำนวนมากแต่ซื้อมาก็คือซื้อมาเพื่อตัวเองอ่ะก็คือเป็นความยินยอมพร้อมใจของท่านนี่แหละ บางคนซื้อคอมใหม่ซื้อรถใหม่ ซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหรืออะไรต่างๆนานามีโอกาส มีโอกาสสูง ฉะนั้นดาวพุธอยู่ตรงนี้อยู่บ้านดาวพฤหัสพฤหัสไปอยู่กุมลัคนาก็คือเงินมันไม่ไปไหนมันกลับมาหาเรานี่มันกลับมาหาเรา ฉะนั้นตรงนี้เป็นไง พอไหว แล้วมันก็แป๊บเดียวเดี๋ยวดาวพุธเนี่ยเดินเร็ว มันจะอยู่ในช่วงวันนี้จนถึงวันที่สองมกราคมจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมเท่านั้นแหละยี่สิบมกราคมเดี๋ยวมันขยับอีกทีนะฉะนั้นตรงจุดนี้นะ ใครที่มีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วเนี่ยอันนี้ปกติ หรือใครที่อาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมเตรียมอะไรบางทีอาจจะต้องเตรียม เตรียมเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายไว้บ้างเดี๋ยวมันจะมีค่านู่นค่านี่อะไรมาเยอะแยะ นะ จ่ายนู่นจ่ายนี่ไอ้นู่นก็ไอ้นู่นก็มาบินนั่นก็มาบินนี่ก็มาอะไรลักษณะแบบนี้บางทีมันเหมือนจะเราใช้เงินเยอะ ในช่วงนี้เป็นรายจ่ายออกไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จ่ายไปเนี่ย มันกลับเข้าตัว มันก็คือเป็นผลประโยชน์ของเราเอง ใช่ไหมเช่นทำประกันชีวิตจ่ายค่าเบี้ยประกันหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็คือทำไว้เพื่อตัวเองเพื่ออนาคตเพื่อความมั่นคงเพื่อเป็นหลักประกันชีวิตให้กับตัวเราหรือว่าลูกหลานอะไรลักษณะแบบนี้เข้าใจไหมครับฉะนั้นไม่ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงเพียงแต่ว่าเออบางเราอาจจะต้องเตรียม งบประมาณในตรงนี้ไว้หน่อยนะจะได้ไม่ตกใจบอกโอ้โหทำไมมกราบอกปีนี้ ปีหกแปดพฤษภดีทำไมมัน จ่ายเยอะเหลือเกินอะไรลักษณะแบบนี้นะแค่นี้เองนะอ่ะ ดาวอาทิตย์ครับ นี่ดาวอาทิตย์ก็มรณะอยู่ตั้งนานตอนนี้ย้ายเข้าสู่ภพสุภะแล้วอ่าก็สวยเลย ทีนี้ก็สวยเลย ดาวอาทิตย์เป็นดาวหลักทรัพย์ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในภพสุภะอยู่ในแกนทวารด้วยทีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่เสียหายอันนี้คือดีเลย และย้ายวันดีด้วยสิบสี่มกราปุ๊บเนี่ยนะเล็งพระจันทร์พระจันทร์เพ็ญด้วย สวยงามครับ นะพระจันทร์เป็นเกษตร สุภะแปลว่าความก้าวหน้ารุ่งเรืองหลักทรัพย์ก้าวหน้ารุ่งเรือง ฉะนั้นก็มีโอกาสนะ ไอ้ที่ซื้อนู่นซื้อนี่บางทีมันเป็นซื้อเรื่องของหลักทรัพย์ก็ได้ ลงทุน เงินทอง แล้วมันงอกเงยขึ้น นะบางคนลงโอ้ยปีใหม่ปุ๊บทั้งที เก็บเงินมาทั้งปีเฮ้ยเอาไปซื้อทองไปลงทุนในทอง แล้วปรากฏว่าเฮ้ยราคามันดีมันขึ้นเป็นหลักทรัพย์เนี่ยลักษณะเนี้ย พันธุสุภะแปลว่าหลักทรัพย์มันก้าวหน้าหลักทรัพย์มันพอกพูนหลักทรัพย์มันดีขึ้น หรือบางคนอาจจะที่บอกว่าซื้อเนี่ยบางคนซื้อบ้านเลยนะบางคนซื้อรถเลยนะ เออเป็นลักษณะอย่างเงี้ยหรือเป็นการย้ายบ้านใหม่รีโนเวทปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยสุภะเป็นลักษณะแบบเนี้ย นะไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายถือว่าใช้ได้เลยจุดนี้นะสิบสี่มกราดาวอาทิตย์โคจรเข้าภพสุภะ นะแถมยังตรีโกณดาวพฤหัสด้วยเห็นไหมตรีโกณดาวพฤหัสที่มาอยู่กับตัวท่านด้วยอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ดูดี ส่งเสริมชัดเจนนะครับ ถัดมาดาวพุธเห็นไหม หลุดแล้ว ดาวพุธหลุดแล้วจากมรณะไปอยู่สุภะเช่นเดียวกันทีนี้ดาวพุธไปอยู่ในภพที่เก้าเนี่ย บางคนบอกโอ้ยมันไม่ดีนะพุธเก้า พุธเก้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีตำแหน่งพินทุบาท เอ่อสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ นะไม่ต้องพุธกลางวันพุธกลางคืนนะ พุธอ่ะนะจะเกิดเวลาไหนก็ตามเกิดวันพุธก็คือวันพุธนะครับ ดาวพุธเข้าสู่ภพที่เก้าเนี่ยเขาเรียกว่าจะโดนพินทุบาทแต่มันต้องมันต้องเขาเรียกว่าคนที่มันจะเกิดผลแบบ ชัดเจนเนี่ยมันต้องเป็นคนเกิดวันพุธด้วย พุธเก้า ตามตำราเขาบอกว่าเฮ้ย การพูดจาการสื่อสารล้มเหลว ผมว่าไม่ใช่ อันเนี้ยนะมันอาจจะมีก็ได้แต่เท่าที่ผมดูดวงมานะ สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ ไม่เคยเจอ คนที่พุธเก้าแล้ว เสียหาย มีแต่เจริญรุ่งเรือง มีแต่เป็นคนที่พูดเก่งพูดดีผมเคยดูขออนุญาตปกปิดชื่อเป็นนักร้องชื่อดัง พุธเก้า แต่บอกเลยว่า อ่ะ ยุคมันเป็นยุคที่ไม่ใช่เทปแผ่นซีดีแล้วมันเป็นยุค YouTube แล้วใช่ไหมคือยอดวิวหลายร้อยล้าน แล้วดัง นะเออเป็นดวงผู้หญิงนักร้องผู้หญิง เนี่ยพุธเก้า มาเสียตรงไหน แล้วก็เจอเยอะไม่ใช่เจอแค่คนนี้คนเดียวแต่แต่ดวงเนี้ยมันเป็นดวงครูได้เลยว่าโอ้พุธเก้า <laughs> YouTube เป็นโอ้หละคือขึ้นชื่อในยุคของเขาเนี่ยคือ ก็เป็นเบอร์หนึ่งในยุคหนึ่งเลยล่ะนักร้องผู้หญิงอะนะ เป็นเบอร์หนึ่งในยุคของเขาเลย นะ YouTube อะนะในยุค YouTube แล้วล่ะเร็วๆนี้แล้วล่ะไม่ได้แบบไม่ได้ยุคเทปยุคร้านตลับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกยุคร้อยล้านวิวใช่ไหม น่าจะเกินร้อยล้านละเป็นพันล้านอ่ะ อ่ะ เนี่ยพุธเก้านั้นไม่เสียหายแล้วดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนดาวเสาร์ด้วยคู่สมพลด้วยสวยเลย ไม่มีปัญหา ดีก็อยู่มรณะเอางี้ดีกว่า นะครับ พอไหว สบายอกสบายใจได้นะครับและดาวพุธอยู่คู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นเรื่องของวิชาการ ความเจริญงอกงามนะครับอาทิตย์กับพุธเนี่ยคู่วิชาการ คู่การงาน คู่ความสำเร็จ อาทิตย์คือวาสนายิ่งใหญ่พุธเนี่ยคือเขาเรียกว่าการสื่อสารการเจรจา และอยู่ในภพสุภะที่แปลว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความเป็นมงคล จบ เห็นไหมแป๊บเดียวสองมกราดาวพุธเข้าธนูยี่สิบมกราเข้ามังกร และดาวพุธมันเป็นดาวธาตุน้ำไปอยู่ในราศีมังกรธาตุดินมันก็ดูดี ถูกธาตุแถมอยู่ในเรือนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพล ไม่เสียครับ สบายใจแล้วเห็นไหมผ่านครึ่งเดือนหลังมาเริ่มเห็นไหมเริ่มดูดีเริ่มชัดเจนเห็นไหมดาวเริ่มไม่มีอยู่ในภพมรณะ และ นะ อังคารเอาละอังคารกลับมาแล้วจ้าอังคารกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุนอ่ากลับมาอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับพบการเงิน นี่ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ครอง นะกลับมาอยู่ที่เรือนการเงินแปลว่าการติดต่อเจรจาค้าขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเฮ้ยมันมีส่งผลดีในเรื่องการเงิน บางบางคนอาจจะ เขาเรียกว่า ดีลที่เคยล่มไปในช่วงตั้งแต่เดือน ตุลาปีหกเจ็ด ดีลที่มันติดขัดชะงักงันไปต่อไม่ได้หรือว่าล้มเลิกไปอ่ะ มันจะมีโอกาสกลับมา เพราะว่ามันเป็นดาวคู่ที่แปลว่าคู่กรณีอ่ะ ใช่ไหมคู่งานคู่หุ้นส่วนคู่อะไรต่างๆนานา มันกลับมาแสดงผลในเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่ง เช่นตกลง เรื่องสัญญาเรื่องจำนวนตัวเลขอะไรไม่ได้อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะกลับมาโอเค นะดาวอังคารอยู่ตรงเนี้ย นู่นอยู่ถึงปีใหม่อ่ะสบายใจได้นะครับ ยาวๆนะมีนามั้งมีนาเมษาเนี่ยถึงจะขยับเขยื้อนเคลื่อนกายกันอีกทีนะประมาณมีนา สองเดือนเต็มๆอ่ะ ตรงจุดนี้ก็ดี คู่ให้เงินแปลง่ายๆเลยนะคู่ให้เงินและให้แบบ คาดไม่ถึงเพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศคืออะไรที่มันเคยเสียไปแล้วอ่ะคิดว่าเราปล่อยผ่านไปแล้วปล่อยฟรีไปแล้ว ไม่หวังแล้วเฮ้ยมันกลับมาได้ใหม่อ่าของหายได้คืนอะไรประมาณนี้นะลักษณะแบบนี้นะ ชัดเจน และที่สุดของที่สุด ไฮไลท์ของ ลัคนาราศีพฤษภของเดือนมกราคมเนี่ยคือตรงนี้เลยครับ ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์คือดาวอะไรดาวประจำตัวของท่าน โคจรเข้าสู่ภพลาภะ หนึ่ง ดาวตัวเองเข้าสู่เรือนลาภะ แปลว่าอะไรตัวเองได้รับความสำเร็จ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอริลาภะก็แปลว่าผ่านอุปสรรคและได้รับความสำเร็จ คือ ไอ้ที่ว่า ดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะแปลว่าโชคดีมันไม่ใช่ มันมัน มันโชคดีในบริบทกว้างๆมันไม่ได้หมายความว่าถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีจับฉลากนู่นนั่นนี่ได้อะไรไม่ใช่ เพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ภพลาภะแปลว่าโชคก็จริงมันแปลว่าความสำเร็จด้วย ทีนี้ดาวศุกร์มันเป็นดาวอริเป็นดาวประจำตัวฉะนั้นมันแปลว่าตัวท่านฝ่าฟันอุปสรรคไปอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะได้รับผลที่ดี และดีมากไหมดีมากเพราะดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนเป็น ตำแหน่งมาตรฐานมหาอุด แสดงวาสนาพาส่งเสีย ชัดเจน ดาวศุกร์ตำแหน่งไหนดีที่สุดก็ตำแหน่งนี้แหละครับอุดแล้วมันอุดในเรือนอะไรเรือนลาภะ อันนี้สองนะ หนึ่งก็คือดาวตัวเองเข้าเรือนลาภะ นับดาวอริไปด้วยก็ได้อุปสรรคแล้วก็สำเร็จ ผ่านอุปสรรคผ่านการแข่งขันแล้วสำเร็จ หนึ่งสองคือเป็นมหาอุดตำแหน่งสุดยิ่งใหญ่ แรงใช้คำว่าแรง สาม มันอยู่ในเรือนพฤหัส แล้วดาวพฤหัสอยู่ไหน ดาวพฤหัสก็มาอยู่กับตัวท่านแสดงว่า ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสอยู่ในเรือนศุกร์ มันเป็นเกษตรแลกเรือน มันเป็นเกษตรแลกเรือน งั้นดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ ดีไหมดีแน่นอนแต่มันดีส่งเสริมเข้าไปอีกก็คือ ดาวศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนพฤหัสมันเป็นอุดด้วยมันยิ่งส่งพลังให้พฤหัสพฤหัสมาอยู่กับตัวท่านก็ยิ่งส่งพลังจากดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวท่านเองนั้นความสำเร็จมันแลกกัน แลกกันกับตัวท่าน ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสอยู่ในเรือนศุกร์เป็นเกษตรแลกเรือนก็แปลว่ายิ่งมั่นคง และเกษตรก็แปลว่าแน่นอนมั่นคงแน่นอนฉะนั้นตัวเองได้รับความสำเร็จตัวเองได้รับโชคลาภ แบบเยอะๆเพราะเป็นอุด และก็เกิดขึ้น ถึงตัวอย่างแน่นอน เกิดขึ้นถึงตัวเพราะ แลกเรือน และพอมันเป็นเกษตรก็แปลว่าแน่นอน ดีไหม มันต้องดี <laughs> มันต้องดีหมดหรือยังยัง ยัง ดาวศุกร์ ขยับไปอยู่ที่ราศีมีนซึ่งดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมังกรดาวศุกร์ห่างจากดวงอาทิตย์สามราศีดาวศุกร์เพ็ญ ดาวศุกร์เพ็ญ ปลายเดือนมกราเนี่ยไปดูได้เลย ดาวศุกร์จะขึ้นตอนหัวค่ำสวยสุขสว่าง อย่างชัดเจน คือนอกจากเป็นอุดแล้วยังเพ็ญด้วยอ่ะคุณ เขาเรียกว่าซุปเปอร์ ซุปเปอร์ เวลามันเพ็ญมันมีแสง ใช่ไหมมันมีเพ็ญมันมีแสงเพราะว่ามันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ เนี่ยมันอยู่ในระยะที่รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้ว มันโฟกัสอะ แสงมันโฟกัสได้เต็มที่ใช่ไหมมันอยู่ห่างจากอาทิตย์เนี่ยเกินสี่สิบแปดองศาขึ้นไปเนี่ย ดาวศุกร์เพ็ญแล้วเพ็ญแล้วอุดด้วยคือนอกจากเพ็ญแล้วยังแรงด้วยใช่ไหม ส่องแสง และเป็นอุดแปลวัตต์มันสูงอ่ะนะถ้าเป็นหลอดไฟเนี่ยแสดงว่าวัตต์มันสูง สว่างสดใสดัง แอล อี ดี เลย แล้วสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรือนลาภะ มันเป็นมหาอุด มันแลกเรือนเกษตร ชัดเจนดูดี หนึ่งปี จะมีจังหวะแบบนี้หนึ่งครั้ง แต่ครั้งนี้ถือว่าสุด เพราะมันแลกเรือนกันด้วยพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวพฤหัส พฤษภาไปแล้ว ใช่ไหม งั้นช่วงมกรากุมภามีนาปีหน้าเนี่ยดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ก็ก็ไม่ดีเท่ากับอยู่ตรงนี้ เพราะอันนี้มันถึงตัว มันถึงตัวเลยมันแลกกันสองตัวเลยนะมันแลกกันสองเรือนอย่างนี้เลย มันชัดเจน ฉะนั้นรอบนี้ดาวศุกร์มันสวยที่สุดในรอบสิบสองปีสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วมันมาเกิดขึ้นในยี่สิบแปดมกราคม และอยู่ยาวถึงมีนาแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ย เนี่ยอยู่ยาวถึงมีนานะ เดือน กุมภาทั้งเดือนน่าจะขยับเพราะว่ามันย้ายปลายเดือนมกรากุมภาเนี่ยน่าจะยังไม่ขยับไปขยับต้นมีนา สวย สุดท้าย แน่เห็นไหมดาวเกตมาตบท้ายสามสิบมกราจะสิ้นเดือนอยู่แล้ว หลบจากเรือนอลิแหม่เข้าสู่เรือนปุตตะโอ้โห ดาวเกตไปตีโกนดาวพฤหัสแม่สวยเลยครับ นะไปตีโกนกับดาวอาทิตย์ไปตีโกนกับดาวพุธ เอ๊ะพฤษภนี่สงสัยต้องมาลงเรียนแล้วเนี่ยเนี่ยพฤหัสกับเกตเนี่ยเนี่ยเกี่ยวกับโหราศาสตร์เลยแล้วตีโกนถึงลัคนาเลย นะแล้วตีโกนกับดาวพุธแปลว่าการศึกษาด้วยเห็นไหม โอ้โห นี่พฤษภ สวยเลยแล้วดูดิมันตีโกนธาตุดินไงลัคนาท่านธาตุดินใช่ไหมอาทิตย์กับพุธเนี่ยอยู่ในราศีมังกรธาตุดินดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกันธาตุดินตีโกนกันเกตกับพฤหัสเนี่ยโหราศาสตร์เลย ถ้าไม่ใช่โหราศาสตร์ก็เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับ จิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเครื่องอะไรพวกลักษณะแบบนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้มันมันตีโกนถึงพุธมันเกี่ยวกับการศึกษา ตีโกนกับอาทิตย์เนาะมันแปลว่าแบบ อาทิตย์นี้ก็ยิ่งใหญ่ นี่ตีความแบบเข้าข้างตัวเองเลย <laughs> นะเนี่ยถ้าผมเป็นพฤษภเนี่ยผมจะไปเรียนวิชาอะไรที่มันแบบลึกลับเออลักษณะแบบนี้ ไปเรียนเกี่ยวกับคาถาเลขยันต์เรียนโหราศาสตร์เรียนการส่องดูพระเครื่องหรือไปเรียนการ อะไรอ่ะ มันมีไหมดูของเก่าอะไรเงี้ยดูพวก ของมีค่าอะไรลักษณะแบบเนี้ย อ่าเยอะแยะมันไม่ได้เป็นเฉพาะต้องเป็นของเก่าในลักษณะเป็นพระเครื่องอย่างเดียวนะ สร้อยแหวนนาฬิกาอะไรเงี้ยไปดูไปเรียนไปศึกษาก็ได้นะแนวแนวนี้ก็ได้นะใครที่ชอบแนวนี้ถ้าใครไม่ชอบโหราศาสตร์ แต่ชอบแนวแบบพระเครื่องชอบแนวแบบเฮ้ยไปดูดิ นาฬิกาจริงนาฬิกาปลอมเขาดูยังไงแบรนด์ของจริงแบรนด์ของปลอมเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยเรียนไว้เผื่อแบบ ได้เป็นอาชีพเสริมอะไรลักษณะแบบนี้ โหราศาสตร์ก็ได้ใครอยากมาเรียนเป็นอาชีพเสริมเนี่ยเรียนกับผมอะผมจับดูจนเป็นอะไม่ต้องกลัวนะครับก็ไลน์แอดเข้ามาได้นะ อ่า ลัคนาราศีพฤษภแม่ดวงมันดีจริงๆฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะครับนะเป็นการตอบแทนหรือว่าอยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกับ คิว อาร์ Code นี้ได้หรือเบอร์พร้อมเพย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สโหราศาสตร์ไทยไว้ด้วยแอดไลน์โหราเก้าหนึ่งห้านะ ลัคนาราศี พฤษภ เดี๋ยวไปที่หน้าแรกก่อน เมื่อกี้เลือกหน้าแรกมาแล้วทำไมมันไม่โผล่ลัคนาราศีพฤษภดวงชะตามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับเริ่มต้นดีครับเดือนนี้มีโชคโอ้โห ดาวศุกร์นะรอหน่อยนะสิ้นเดือนรับรองคุ้มค่า นะตำแหน่งเนี้ยคือดาวศุกร์มันมีปัจจัยเรื่องดาวพฤหัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยมันไม่ใช่ดีแค่มันจะดีในปีละครั้งใช่ไหมแต่ปีนี้มันดีที่สุดในรอบสิบสองปี ชัดเจนและดูดีครับขอให้เฮงปังรวยทุกท่านครับชาวลัคนาราศีพฤษภคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ